ยังไม่ถึงไหนก็หอบแล้วเด้อพี่ซูโฮรู้ไหมนะหนูรักพี่มาก พี่ซูโฮต้องรักฉันฉันพูดเลย1 กิโลเท่านั้นพี่จุนขึ้นแล้วฉันต้องขึ้นบันไดอยู่ละ Oh my god เร็วมากเร็วมากหัวปึ้งมาก สวัสดีทริปติ่งสู้ชีวิตอีกแล้ว วันนี้เราจะไปเจอพี่ซูโฮกัน แล้ววันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมก็คือพับซึ่งไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า คือเขาบอกงานเริ่มแต่4:30แต่ตอนนี้5 โมงยังอยู่ที่ทำงาน ขอให้เราได้โชคดีทุกคน เจอกันประชาชีอาลี แล้วก็เช่นเดิมวันนี้การจะไปติ่งของเราก็คือ <laughs> มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว หมวกประจำตำแหน่งอะมาเซ ยังไม่ถึงไหนก็หอบแล้วเด้อ โอ้ยเราต้องไปวิ่งหาที่จัดงานอีกอะพี่ซูโฮรู้ไหมนะคะว่าแบบหนูรักพี่มากอะหนูทำเพื่อพี่ขนาดนี้รักพี่จริงๆนะ เดี๋ยวรีบไปนะเดี๋ยวจะได้เจอพี่ซูโฮ ความรถติดของประเทศไทยอันนี้อีก1 กิโลจะถึงแล้วว่า1 กิโลเท่านั้น ดูรถติดมากเลย ในตอนที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็แบบดู YouTube ไปเว้ยเขาไลฟ์ถึงไหนแล้ว คือสู้ชีวิตมากพี่ซูโฮต้องรักฉันฉันพูดเลย คอนสยามอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นไง ในไลฟ์ตอนนี้พี่จูนขึ้นแล้วฉันต้องขึ้นบันไดอยู่เลย ถึงแล้วก็จะหาที่ได้ แต่ว่า อยู่ตรงไหนได้นี่ อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะมีกล้องขึ้นมาบนเวทีนะครับ พี่ๆสื่อมวลชน
สุดแขนแล้ว ตอนนี้ก็คืองานเลิกแล้ว เราก็จะกลับกันแล้ว ถึง Icon Siam ไม่ถึง 20 นาทีเลยจ้ะ ต้องกลับแล้ว โอ้ my god เร็วมาก เร็วมาก หัวปึ้งมาก ไม่รู้สักอย่างเลย พูดตรงนี้มันเขินเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่านะ ตอนนี้เราก็ ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาถึงด้วยความแบบว่ารวดเร็วแล้วก็เสร็จด้วยความรวดเร็ว ก็คิดว่าแบบอ้าวเสร็จแล้วหรออะไรอย่างนี้ พี่จูนกลับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปส่งหรือเปล่า ก็คุยดูกันอีกทีว่าจะยังไงสำหรับวันนี้จริง ๆ คือถ้าถามว่าแบบความคุ้มมันไม่ได้คุ้มหรอกเนาะว่าเราจะได้เจอเขานานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบนี้มาก็แบบตั้งใจว่าอย่างน้อยๆก็เห็นเราตัวเล็กๆน้อยๆ <laughs> อย่างน้อยก็แบบให้เขารู้ว่าเรายัง support เขาอยู่นะเพราะเขาก็ไม่ได้มาไทยแบบ3 ปีแล้วอ่ะนานมากตั้งแต่หลังคอน หลังคอน5แล้วก็เข้ากรมในพวกนี้นะคะ ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะออร่ามากน่ารักประทับใจ ก็สำหรับคลิปติ่งสู้ชีวิตวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีแน่นอนสู้ชีวิตทุกคลิป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ